เนาะพี่น้อง ข้อยลืมต่อ Adaptor ตัวนี้เนาะ ยิงตรงตัวหับในเขาเลย มันก็เลยบ่ work เพื่อนขอโทษขออภัยหลายๆ Hello YouTube สวัสดีหมู่เพื่อน มื้อนี้มาทดสอบไมค์อีกเนาะ เมื่อก่อนเกิดความผิดพลาดน้อยหนึ่ง เนาะลืมต่อ Adaptor เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าข้อยลืมต่อ Adaptor ตัวใดเนาะ อันนี้ระยะประมาณ 2 เมตร ลองใส่ไมค์ กับการใส่ไมค์จะเห็นความแตกต่าง ระยะ 5 เมตรเนาะประมาณ 5 เมตร Moonwalker เลยเนาะ <laughs> ระยะประมาณ 10 กว่าเมตรเนาะ10 เมตร ฮัลโหลทดสอบได้ยินชัดเจนบ่ หวังว่าก็จะได้ยินชัดเจนเนาะ เอา ลอง หนีบใส่ข้อเสือเบิ่ง เนาะ สบายดีพี่น้องป้องกกป้องปลาย ชาว YouTube เมื่อก่อนมันเกิดความผิดพลาดน้อยหนึ่งเนาะ บ่น้อยเลยหลายเติบ ลืมต่อ Adaptor พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ความสะเงอะของข่อย ได้ยินชัดเจนดีบ่เนาะคือสิได้ยินชัดเจนเนาะประมาณ10 กว่าเมตร แต่นี่ไป หาบนตั้งข่อยตั้งกล้อง บอนขอผิดพลาดก็ใช้เบิ่งอยู่นี้ วันนี้ เนาะ นี่ ข่อยบ่ได้ต่อตัว Adaptor ตัว มันเป็นคืองามกระทุนนี่เนาะ ข่อยยิงตรงตัวหับนี่เข้าใส่มือถือเลย เนาะ มันก็เลย บ่ดังชัดเจนเนาะไมค์มันก็เลยบ่ออกชัดเจนเนาะ ไมค์บ่ออกชัดเจน อันนี้ก็หนีบใส่คอเสื้อเนาะ แต่ว่าเฮาต้องได้มาต่อเชื่อมต่อไปซี่เนาะข่อยบ่เห็น Adaptor ข่อยเลยฟาด แบบดีๆแดงๆเลยก็ต้องขอโทษหมู่เพื่อน หลายๆเนาะชุดก่อนเนาะผิดพลาดในการรีวิว แต่อยากแนะนำว่าคำโทรศัพท์ที่ เฮาต่อตัวหับเนี่ยเนาะเฮาต้องเอาเคสออกก่อนเพราะว่า ตัว Adaptor เนี่ยมันถ้ามันบ่จำมัน เข้าบ่จำโทรศัพท์มันก็ ใช้บ่ได้คือเก่าเนาะเสียงมันก็ออกมาบ่ชัดเจนคือกันเนาะ นั่นคือความผิดพลาด เนาะ เอาทดสอบมันสิได้ไกลส่ำใดเนาะ มันสิได้ไกลส่ำใดไหม ไมค์อันนี้เฮานี่เนาะ เอา ทดสอบเบิ่ง เนาะ นี่ก็ประมาณ โอ้10 กว่าเมตร20 เมตรเนาะหรือจักเมตรก็บ่ฮู้ไกลเติบเนาะก็สิย่างไปสุดจนนอกหัวว่าบ่ฮู้มันสิได้ยินบ่เนาะ ก็ได้ยินถือว่าสุดยอด เนาะ ย่างมาสุดหัว สุดหน้าบ้านอยู่ ออกมานอกหัวอยู่เนาะ บุ๊บไปได้ยินเสียงฮัลโหลทดสอบทดสอบ test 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 ตุ้มหมูทุบ สบายดีพี่น้องป้องคกป้องไป <laughs> เออ ฮัลโหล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  อย่างนี้จะเจนบอเห็นคอยบอ เห็นเดียนไหม เนาะ เติมเลยครับยังได้ถือว่าโอเคเลยนี่เนาะ ถ้าได้ถือว่าโอเคสุดเขต สุดขีดสุดกกสุดปลาย นะ ทดสอบทดสอบ มือก่อนผิดพลาดหน่อยหนึ่ง ผิดพลาดไงลวงเลยแหละบ่น้อยแหละเอาแหละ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 